ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชจัดตั้งขึ้นจากนโยบายการจัดตั้งศูนย์บริการประชาชนภาคการเกษตรของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้บริการประชาชนในการขอรับบริการ ร้องเรียน ร้องทุกข์ที่เกี่ยวข้องในด้านการเกษตร ซึ่งสามารถเข้ารับบริการด้วยตนเอง หรือผ่านเว็บไซต์ www.pirunrat.com ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทำการเปิดให้บริการพร้อมกันทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นมา ในระยะแรกเปิดให้บริการ 6 งานสำคัญ ได้แก่ 1. งานบริการขอรับการช่วยเหลือและสนับสนุน เช่น การทำฝนหลวง การจัดให้มีแหล่งน้ำทางการเกษตร การเข้าถึงที่ดินทำกินเพื่อการเกษตร การขอรับสิทธิกรณีเกิดภัยพิบัติทางการเกษตร การฟื้นฟูอาชีพและพัฒนาอาชีพ เป็นต้น 2. งานบริการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ทางการเกษตร 3. บริการรับคำขอส่งต่องานอนุญาตอนุมัติ 4. งานบริการจดทะเบียน จดแจ้งเกษตรกร สถาบันเกษตรกร 5. บริการข้อมูลข่าวสาร และให้คำปรึกษาปัญหาการผลิต การตลาดสินค้าเกษตร และ 6. งานบริการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ ดิน น้ำ โรคแมลงศัตรูพืช ขั้นตอนการขอรับบริการ เพียงลงทะเบียน โดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อ นามสกุล จากนั้นบันทึกความต้องการการรับบริการ และระบุช่องทางการติดต่อกลับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อประสานการบริการดังกล่าว สำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุม โดยนายดนัยทองงอก เกษตรอำเภอตาลสุม จึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรในการให้บริการด้านการเกษตร การรับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ และแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรให้ได้อย่างรวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ และขับเคลื่อนงานตามนโยบายให้มีความชัดเจน และเป็นรูปธรรม โดยสำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุมได้ให้บริการและบันทึกในระบบจำนวน 63 เรื่อง ดำเนินการยุติเรื่องแล้ว 100% ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ประสงค์ขอรับการช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลจำนวน 31 เรื่อง ขอเอกสารรับรองการขึ้นทะเบียนเกษตรกรจำนวน 20 เรื่อง ขอปรับปรุงขึ้นทะเบียนเกษตรกรจำนวน 9 เรื่อง และขอรับบริการด้านอารักขาพืชจำนวน 3 เรื่อง นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้เกษตรกรในพื้นที่ทราบถึงการเปิดศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช